สวัสดีครับนายเอกครับ ส่งงานติดตั้งนะครับจอ Android Highspec ใน Nissan Terra นะครับ อีกหนึ่งคัน ก็จอเดิมนะครับเป็น Kenwood แล้วก็เพิ่มกล่อง Android มานะครับ แต่ว่าการใช้งานอาจจะยังไม่ไม่ไม่ตอบโจทย์เท่าที่ควรนะฮะ ก็เลือกเปลี่ยนใส่เป็นจอ Android แทนนะครับ จอใหญ่ขึ้น และจอชัดขึ้นนะครับ ภาพจอเพดานก็ออกเช่นกันนะอันนี้จอเดิมมีชุดกล่อง Android ก็เป็นชุดแถมมาจากศูนย์นะฮะ จอหน้าจอเพดานลิงก์เข้าหากันนะครับกล้องถอยหลังกล้องรอบคันนะคันนี้ได้เพิ่มสายไหลลิงก์ลงมาแล้วนะครับ เมื่อเราใส่จอใหม่เข้าไป ก็แค่ต่อสัญญาณภาพก็จะออกที่จอเหมือนเดิมนี่นะฮะ control พวงมาลัยนะครับ ระบบ แคนบัส ใช้งานได้ตามเดิมนะฮะ รับสายวางสายเปลี่ยน track ได้หมด เปลี่ยนโหมดกรณีเราไม่ออนไลน์นะครับ ฟัง เอฟ เอ็ม ก็เลือกเป็น เอฟ เอ็ม ธรรมดาได้ครับ
นะคะมาเยี่ยมที่บ้านมีการรับประทานอาหาร
กัน หลังจากนั้น
ไหม อยู่ ในเวลา แต่ถ้าอ่านจบก็
ถ้ากดค้างแล้วปล่อยนะครับ
คุณพ่อเนี่ยนะคะเริ่ม
มันก็จะสแกนให้
เพราะว่าเคยไอแห้งๆและมีอาการ รู้จักกันได้ครึ่งปีเขาก็แสดงทางชู้สาว
แบบนี้นะครับ
และบอกหนูว่า
นี่ก็ปิดไป โอเค นี่คือ เอฟ เอ็ม ทั่วไปนะครับ ในเก๊ะก็จะมี ยู เอส บี ให้สองเส้นนะครับ อันนี้ในเก๊ะจะมี ยู เอส บี สองเส้นเนี่ยเนื่องจากว่าคันนี้นะครับ ก็ออกรถที่ศูนย์ จี ที เขาแถมเป็นพอร์ต ยู เอส บี ชาร์จมาตรงนี้ให้เลย เป็น ยู เอส บี ชาร์จอย่างเดียวนะครับ มันไม่สามารถที่จะใส่เป็น ยู เอส บี อ่านข้อมูลได้ Data ได้นะครับ สาย ยู เอส บี ก็ต้องไปลิงก์ไว้ตรงนู้นแทน แล้วก็จะมีสล็อตใส่ซิม สามารถใส่ซิมได้นะครับ ก็คือไม่ต้องใช้ hotspot ให้กับตัวจอ โอเค ดูทีวีออนไลน์นะฮะ
พบว่าเอ็กซเรย์ปอดมีการอักเสบ
อ่ะก็เป็นแบบ real time
อย่างรุนแรงจะเห็นได้ว่า
นะครับ เพิ่มเสียง
สูงอายุนะคะและท่านมีโรคประจำตัวหลายอย่างนะคะก็อาการทรุดลงอย่างรวดเร็ว
ลดเสียง
สามสิบ มกราคม อาการเหนื่อยหอบมากขึ้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
นะครับ เปลี่ยนช่องก็ back ออกมาครับ แล้วเราก็กดเปลี่ยน เลือกดูช่องที่ต้องการได้ กลางคืนเปิดไฟหน้านะครับ ก็จะมีแสงไฟที่ปุ่มด้านข้าง แล้วก็หน้าจอจะ dimmer ลงให้ แต่ถ้าความสว่างยังรู้สึกว่ามันสว่างอยู่นะครับ ให้สไลด์จอลงมามีเมนูแบบนี้นะครับ เหมือนกับในมือถือเลย เราก็ปรับปรับความสว่างตรงนี้ลงได้ ปุ่มตรงนี้ต่างๆนะครับ จะมีปุ่ม Data ข้อมูลกรณีใส่ซิมนะฮะ Wi-Fi Hotspot อ่า Wi-Fi นะครับ รับ Hotspot จากมือถือ ตัวนี้ถ้าใส่ซิมแล้วตัวนี้สามารถเปิดเป็น Hotspot ให้มือถือใช้งานได้นะครับ ตัวนี้มิวเสียง อ่า sleep จอ แตะที่หน้าจอก็มา ปุ่มนี้จะเป็น Restart เครื่อง กรณีที่เราใส่ซิมใหม่เข้าไปนะ ขณะที่เครื่องเปิดอยู่อย่างเงี้ย แล้วเราเอาซิมใส่ จะต้องทำการ Restart เครื่องด้วยนะครับ เพื่อให้บูตระบบขึ้นมาจอจะได้เห็นระบบซิม สามารถใช้งานซิมได้ กีฬา
ตูเร็วก็
แมนยูเมื่อคืนนะครับโดนไปก่อนเลยนะครับ
มั่นใจนะครับทางด้านเวสต์บรอมเกมรับนี่น่าจะเน้นมาก
แล้วก็ตีเสมอกลับมาได้นี้
มาทางด้านลุคชอใหม่
rerun ช่องหนัง กีฬานี่ดูได้หลากหลายเลยนะครับ อันนี้ ลิงก์นี้ไม่มีสัญญาณภาพนะฮะ ข้อดีของแอปตัวนี้จะมีลิงก์สำรองให้ นี่ ดู Fox นะครับ เอ เอ็กซ์ เอ็น ก็มีช่องมากมายทูเอเชียนะครับ สารคดี Animal Planet
ตัวรอดของพวกมัน และสัญชาตญาณนักฆ่าที่พวกมันมีเพื่อซุ่มโจมตีและจัดการเหยื่อ โลกของเรามีสัตว์
ก็สามารถรับชมช่องต่างมากมายเลยนะฮะ มาถึง Netflix เนี่ย เมื่อเราใช้งานก็ ล็อกอิน User ที่เราลงทะเบียนไว้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ มีไหมโอเค WePlay เป็นแอปดูหนังเรื่องนะครับ ก็ฟรีไม่มีรายเดือนอะไรทั้งสิ้น ก็เป็นแอปที่รวบรวมหนังจากแหล่งต่างๆ ที่ต่างๆนะฮะ จาก Netflix เอ่ย จากค่ายอื่นๆก็เต็มไปหมดเลยอันนี้ก็หนังจากค่าย Netflix
ในอีกสามวันข้างหน้า
จอเพดานก็ออกเหมือนกัน
เมื่อดาวอังคารเข้าใกล้วงโคจรมากที่สุด เราจะแถลงเปิดตัวอาณานิคมใหม่บนดาว
ส่วนสุดท้ายนะครับ YouTube ขาดไม่ได้ เป็น YouTube ไม่มีโฆษณา
¿En serio?
นะ
Anda, claro, vale cualquier cosa. ¿Quieres que probemos con esa cosa
แล้วก็เราสามารถ
lo que siente?
ใช้คำสั่งเสียงในการค้นหานะครับ
Da igual, no hace falta.
ตลกหกฉาก ไม่ต้องพิมพ์นะครับ แบบนี้ก็จะง่ายในการค้นหา ขยายเต็มจอได้เลย เข้าเกียร์ถอย ภาพมันก็จะตัดไปนะครับ แต่ว่าเสียงมันจะเบาลงให้ พอกลับมา ภาพก็กลับมาเล่นต่อเนื่อง เสียงก็จะดังตามปกติ หรือเราจะนำทาง ด้วย Google Map ก็ได้นะครับ ไปเดอะมอลล์บางกะปิ แอปพลิเคชันค้นหาและนำทางให้เลยนะฮะ ก็จะรวดเร็วว่องไว ไม่เกิน สิบ วินาทีนะยิงประมาณห้าหกวินาทีก็จะนำทางเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเลือกแอปนิดนึง แบ่งหน้าจอ
พ่อพ่อครับแม่ครับมาถ่ายรูปกับฮ่องเต้หน่อยได้ไหมครับ ในที่สุดฮ่องเต้ก็ได้ชุดครุยแล้วครับ
นี่นะครับ หรืออยากได้ ผมผมยุบจอไปนะครับ กดย่อแอป Google Map ก็ย่อเป็นจอเล็ก แล้วเปิด YouTube เป็นจอใหญ่แบบนี้ได้ครับ ง่ายๆแค่นี้เอง ก็สนใจติดตั้งนะครับ จอ Android Highspec ตรงรุ่นใน Nissan Terra นะครับ และรุ่นอื่นๆ ก็ติดต่อในเอกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ หน้าร้านอยู่พุทธมณฑลสายสี่ทวีวัฒนานะครับ สามารถเข้าได้ทางสายสี่ก็คือกระทุ่มล้ม สิบแปด ทวีวัฒนาก็ซอยเก้านะครับ ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตวิ่งตรงเข้ามา หนึ่งจุดห้า กิโลครับ สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้ก็ติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ